ค่ะวันนี้พบกับน้ำอิงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะมาสอนทำกับดักค่ะ <laughs> หรือที่บีบตัวนั่นเองไตเติ้ลก็กำลังทำอยู่นะคะ นี่นะคะไตเติ้ลกำลังทำอยู่ แล้วฉันก็จะทำตาม โอเค เดี๋ยวฉันจะมาทำกันเลยนะคะ ทำตรงนี้แล้วกันขี้เกียจไปไกล หกบล็อกหนึ่งสองสาม อุ้ยเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็บล็อกอะไรก็ได้ หนึ่งบล็อกบล็อกอะไรก็ได้ ต่อมา โอ้ยค่ะ ต่อมาไอ้ที่บีบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย ต่อมาที่โยก แล้วก็ redstone เท่านั้นเองง่ายไหมล่ะคะ <laughs> เอาละ วางสองชั้นห่างกัน
ตอนนี้ก็ขอเงียบนะเพราะว่า
สี่บล็อก นี่ไง เรียบร้อยต่อมา เราใส่
สร้างบ้าน
หรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ วางไว้ข้างล่าง หรือจะไม่วางก็ได้แต่เพื่อความสวยงามฉันจะวางนะคะ หนึ่งจัง ปิดไว้ข้างหลังด้วยก็ดีเผื่อ monster มันหนีไป
พี่เติ้ลนี่คืออะไรนะกว้าง
ต่อมา
กว้างไหมพี่เติ้ล
เผื่อสัตว์ทดลองหนีไปนะคะ ต่อมา <laughs> แล้วก็ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วนี่
อ่าตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อกันแล้ว
ให้มันติดกัน
ตอนนี้เราจะทำการใช้ skeleton เป็นเหยื่อล่อแล้วก็อัดลงไป
อย่างนี้นะคะ นี่นี่นี่ติดกันมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใครได้ยินเสียง skeleton บ้าง น้องซนอีกแล้ววะซีน้องเอา skeleton ไปเป็นหนูทดลอง โอเคเรียบร้อย
ถ้ามันไม่มีตัวอื่นแล้วลินนี่ใช้เป็นหนูทดลอง
นี่แน่ โอเคถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ได้นะคะแล้วต่อมาก็วางซ้ายเข้าไป ถ้าใครอยากกินเนื้อหมูทำอย่างนี้
แล้วก็
อืมรอก่อนนะคะ
ก็วาง
ได้แล้ว นี่ <laughs> บะ เอาล่ะเดี๋ยวถ้างั้นเราจะลองใช้ skeleton ตัวใหม่
ต่อไปอยู่นี้เป็นลูกตรง
ไม่ได้ดิ
ขอโทษนะครับผิดพลาดทางเทคนิค
ขอโทษนะใช้ไม่ได้ค่ะถ้าเราจะลองใช้ zombie pig กันแล้วค่ะ
สอง
นี่ นี่นะคะก็หนีไปเรื่อยๆแล้วถ้าไปดันด้วยก็ยิ่งดี
ไม่ถูกโลกเลย
ได้ได้อะไรมาบ้าง ได้เนื้อหมอ ลองกระต่ายบ้างไหม เอาคนหรอกเหรอก็ช่างเถอะ ไม่ได้ ถ้าเราลองเป็น creeper
งั้นเอาวัวเห็ดมาเป็นหนูทดลองด้วยครับ
นี่ค่ะ แล้วรอไป
แล้วมันก็ทำการหนีออกไปจากเกม
นี่ creeper ตาย
หนีไปครับหนีไปครับบางทีเครื่องอาจจะไม่สมบูรณ์ อ๋อ
อ๋อต้นยุงกัด
ไฟมันไม่ถึง
เออขอโทษนะคะ
ใครที่หนีออกมากรุณาเข้าไป จำไว้ใครที่หนีออกมากรุณาเข้าไป ตอนนี้เครื่องก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เอ้ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์สิไอ้ตรงนี้มันต้อง ออก redstone ครับบ้าบ้าบอ พี่น้ำอิงอย่าเพิ่งนะไฟมันไม่ถึง redstone หนูเยอะเกินไปไฟไม่ถึง
โอเค
พี่น้ำอิงตอนนี้มันยิ่งเละเข้าไปใหญ่เลย พี่น้ำอิง
เดินทำได้แล้ว
เครื่องหนูเละ
เออขอโทษนะคะทะเลาะกับน้องก่อน โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาลงกับ แกะ <laughs> ลองกับแกะดูนะคะ
โอเคตอนนี้เครื่องเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
นี่มันว่าอย่าย้ายมาลงมา
เรียบร้อยครับอ้าวเฮ้ยเดี๋ย่วเดี๋ยว
นี ได้เนื้อแกะมาด้วย
ไอ spider นี่มันก็ไม่ดีนะครับไอตัวแมงมุมใครก็ได้ช่วยจัดการที เอาตอนนี้พี่จัดการให้แล้วนะครับขอบคุณมาก
ถ้างั้นเดี๋ยวขอจบคลิปกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย